กราบสวัสดีครับอยู่กับเจมส์ช่อง James Studio วันนี้เรามาเล่นเกม Creepy Short Story ป่าวะเออ Creepy Short Story มั้ง ถ้าไม่ใช่ก็ขออ่านขออภัยด้วยนะครับ ใช่ไหมเถอะงั้นเรามาเล่นกันเลยนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วเราได้เล่น เออไอเสียงผมไม่ดีนะผมเป็นไข้รอบที่แล้วเราแบบ เราเล่นเออบนไหนเฮ้ยให้เปิดอะไรวะ เราเล่นบนไหนแต่รอบนี้เราจะเล่นเออมันเรียกว่าอะไรสำหรับผู้เล่นหนึ่งสี่ บ้านตุ๊กตาเราจะเล่นโหมดบ้านตุ๊กตานี่ครับบ้านตุ๊กตาสยองขวัญ ดูมีตุ๊กตาลอยไปลอยมาด้วย เฮ้ยมานี่เร็ว ทีมงานมานี่เร็ว ทีมงานกูแต่งตัวหล่อทุกคนเลย
ไม่ต้องสนใจว่ากูจะแต่ง
อีโน่ยังหล่อนะครับตอนนี้ไอออะไรอ่ะ แต่งตัวมันเข้ากับเทศกาลหน่อยดี
มันเข้ากับเพื่อนเลยว่ะ เอ๊
ไป
เอามันมาขี้
ไปไปไปไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไปเปลี่ยนมันในตัวเดี๋ยวมันไปเปลี่ยนในเกม เขาเขา
เขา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 
มันเป็นใครอ่ะมันอยู่ข้างนอก นี่มันติด
มันน่าจะแยกห้องกันหรือเปล่าแยกแยกน่าจะ
เออน่าจะแยกน่าจะแยกห้องกันน่าจะเป็นคนละห้อง เฮ้ยมีมีผู้ร่วมเดินทางด้วยว่ะ อินไว้เออนั่นแหละพวกกูแต่ละคนหน้าตาไปดูแบบปกติละ เฮ้ยสมุดเปิดว่ะ Horror History โอ้เรื่องสั้นว่ะเรื่องสั้น อ่า วางเข้าไปแล้ว
ใช้ Google แปลภาษาที่ตรงนี้
กด F เพื่อเปิดไฟฉายโอเคขอบใจกูไม่รู้เลยนะเนี่ยกด Q เพื่อปลดล็อกเมาส์ เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเว้ยไอ้เหี้ย
ยังไม่โหลดเลยกูเพิ่งโหลดได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนแล้วหนึ่ง
กูได้สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วแป๊บหนึ่งนะ บ้านตุ๊กตานะมึงไอ้เหี้ยตุ๊กตายางหอยโน่
ได้เก้าเก้าแล้วไม่อยากโม้
มาละ
ตอเหล่
จริงมาแล้วนะ
กูไม่ใช่ไม่ได้เหมือนถึงมึงกูหมายถึงไอ้โน่
ว้าวหุ่นหุ่นน่ากลัวมากใส่แต่งหน้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยหยุดหยุดเดินมันหัวกูดิไอ้เหี้ย
ฮะ เออตัวเหี้ยเนี่ย ทำไมเพื่อนเราแขนเล็กอย่างนั้นเนี่ย
อะไรวะ
และหุ่นหุ่นไม่เข้าหุ่นรู้บอกเลยหุ่นในเกมเนี่ย
มึงรอก่อนดิ ไอ้เหี้ยรอกูด้วยกูกลัว
ว่ามึงมีมึงมีเจ็ดแปด
ค้นหาบ้านและขโมยสามหมื่นดอลลาร์โอเคค้นหาอะไรสักอย่างแล้วขโมยสามหมื่นดอลลาร์นะทุกคน
แล้วเพื่อนบินไปเลย
เอามาเป็นโจรขโมยตังค์
สี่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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ตุ๊กตาก็ไม่เว้น
สี่
แม่ง
เฮ้ยมีจดหมายตรงนี้ด้วยเจมมามามานี่ เนี่ยเนี่ย
ฉันจะบ้าเหรอเธอกำลังมาหาฉันเธออยู่ในหุ่นเหล่านี้เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมอยู่ดีหน้าจอกูดับวะ
นี่มี แก้ว มันเก็บแก้วได้
เออเก็บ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  อาจจะเป็นตังค์ที่เราต้องเก็บก็ได้เก็บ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 
ไม่ ไม่มันเหมือนเหมือนเก็บเป็นระเบียบมั้ง
อ๋อใช่เราเก็บตังค์เห็นไหมตอนนี้มีหนึ่งหมื่นดอลลาร์แล้ว กำไรของทีมเนี่ยมีหนึ่งหมื่นแล้ว
เราเป็นโจรนี่ว่างั้น
เออเราเป็น
นี่ไง
เด็กขี้อ่ะ อ๋อไป
เอานี่ไง
อ๋อตอนนั้นมีของอยู่อ๋อมานี่ก่อนอ๋อไอ้เหี้ยอ๋ออย่าทิ้งกูไอ้ดำ ดำ
เฮ้ยเจม เจมมีเงินอยู่ตรงนี้กูเก็บไม่ได้เอากูเก็บได้แล้วไม่ต้องมา
มึงมากูหน่อยดิอ๋อมากูดิเอา เดี๋ยวกูได้โดดเตะคนนะวันเนี้ย
ไม่บอกกูอ่ะกูไปกูเปิดได้เลย
อย่าหันหลังไปใส่พวกเขา แปลว่าพวกพวกหุ่นตุ๊กตานี่ห้ามหันหลังให้
โอ้โหกูหันให้ทุกตัว เฮ้ย ไอ้ไอ้เพื่อนที่เหี้ยกูตกใจหมด
ไอ้ยิ่งกูกลัวนะไอ้สัตว์อย่าเล่นอย่างนี้นะ
มาด้วยกูดิมาด้วยกูดิมึงอยู่ไหนล่ะ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่รวมตัวไว้มองมองมอง
ไออไออมันซี่ตุ๊กตาอยู่ห้องกลางไปเร็วไปเร็ว โอ้ยเหี้ยไอ้ต่อยวะ
สัตว์เดี๋ยวมันไอ้เหี้ยตัวนี้ขยับ ไอ้โน่ กูกลัวไอ้สัตว์กูดูอยู่มึงก็ไปสิ
ไอ้ตัวเหี้ยเลย
ปิดประตูด้วยไม่ต้องตามมานะครับ เกรงใจ
กูว่ากูซ่อนในตู้เย็นดีกว่า เฮ้ยมันขยับป่ะเมื่อกี้
ไม่รู้
หันหลัง
ไม่รู้ ขนลุกหมดแล้วไอ้เหี้ย
สี่สี่ตุ๊กตา
ไอ้เหี้ยแล้วอีกสองแล้วอีกหนึ่งหมื่นสองอะ
ไอโอมันซี่ตุ๊กตา
โอ้ย
ไม่ใคร เฮ้ยใครปิดใครปิด
เหี้ย เฮ้ยสัตว์ใครปิดไฟเปิดไฟดิเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาจากไหนอะ
เฮ้ย ไปไปไป
ยานหลังให้มันยานหลังให้มันยานหลังให้มันเกาะกลุ่มกันไว้เฮ้ยตุ๊กตาตัวนี้หายไปไหนหมดอะ
มองไว้ตลอดมองไว้ตลอดมองตุ๊กตา
ไอ้โน่โน่มันนี่โน่โน่มันนี่ ตุ๊กตาตัวนี้หายไปหมดแล้วไปไปไป
มองตุ๊กตาไว้มองตุ๊กตาไว้
โน่มันนี่ดิโน่โน่มันนี่
มองอยู่มองอยู่ไม่อยากหันหลัง
เออไม่ ไม่ต้องหรอกมันนอนอยู่ไอ้นั่นมันนอนอยู่มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกมั้ง มองว่า
เอา ไอ้เจมมันรู้กูไปแล้วกูปิดแล้ว
มันอยู่
โอ้โหกูไม่อยากเห็นหน้าตัวเองมันหลอนเนี่ย มันหลอนไปเดิมอีก
ไอ้เหี้ย
อร่อยดี
เหี้ยเมื่อกี้อะไรข้างหลังวะไอ้สัตว์ตกใจหมด อย่าหันหลัง
แง่
ไอ้เหี้ยกูเก็บกุญแจทีกูเสียวตูดเลย
ฮะ ไอ้เดี๋ยวกูได้ออกอะไร เขาเล่นเกมผีกันอยู่อร่อยอะ อร่อยอะ เออแบ่งให้กูบ้าง
ตอนนี้อยู่กับโจรอยู่อยู่กับโจร
ส่งมาแล้ว เปิดไฟเปิดไฟดิเปิดไฟ
ไม่กับกูดิกูกลัว
เฮ้ยตุ๊กตามาจากไหนวะ
กูไม่รู้มึงถามเจ้าของบ้านดิไอ้เหี้ย
ตุ๊กตาพวกนี้แหละเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเป็นของเจ้าของบ้านบ้านตุ๊กตามั้งหวังว่านะ
กูกูเหยียบตุ๊กตาแล้วเตะเตะ
โอ้โหเหี้ยมึงเอาแค่หนึ่งหมื่นแปดดอลลาร์ไม่ได้หรอวะเพื่อนเอากูออกไปจากบ้านนี้ก่อน
ไอ้เหี้ยหนึ่งหมื่นแปดล้านลาเงินไทยตีมันเงินไทยเท่าไหร่เหรอแสนล้าน ช่างแม่งเลย
ยกโทษให้ฉันที่รักตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ใครก็ตามที่อ่านจดหมายนี้ฉบับนี้ฉันต้องยืนยันว่าฉันทำอะไรเสร็จแล้วคืออะไร อะไรเสร็จแล้ว
สักว่ามั้ง
มองมันก็เหี้ยละ
เป็นผู้หญิง
โอ้โห โอ้โห
ใครมันจัดตุ๊กตาวะ
ไฟไล่เหี้ยไอ้โน่ลาก่อนเพื่อน
เอ้ยเราเป็นเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรัก อยู่ดีกูรักมึงว่ะ
เฮ้ยตังตังตังโอ้เก็บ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  เฮ้ยช่วยเก็บดิ เอออีกเจ็ดพัน ไฟดับไฟดับทำไมไฟดับ
เฮ้ย
ทำไมไฟดับแล้วทำไมไฟดับ
เฮ้ย เฮ้ย ผีถาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยมึงมาช่วยเก็บไว้ดิ
ไหนวะ
เฮ้ยเจมอยู่ไหน
วายก็มีราคาวะไปดิไปไปดิกูช่วย
เอา
เฮ้ยมาช่วยเก็บวายหน่อยดิวายก็มีราคานะจ๊ะ
โอ้โห อ๋อมันได้เก็บทีละอันอ๋อ ไอ้เหี้ยตกใจหมดนึกว่าเก็บทั้งหมด ทีละอัน เฮ้ยรอเพื่อนฝูงด้วยอ๋อ ไปเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่ม ยกเว้นไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ตรงนี้มันเปิดชั้นใต้ดินมีชั้นใต้ดินมานี่หน่อย
ขำหาแม่มึงเหรอตุ๊กตาลูกตุ๊กตาลูก
เออช่างแม่งเหรอ
มันลุกแล้วมันลุกแล้วไปดิ
มึงหันหลังไปดูด้วยดิเฮียอย่าตามอย่างเดียวดิหันหลังไปดูด้วยสัตว์อยู่โดนเซ็ตยอหมดตี้อ่ะ
กูปิดแล้วกูปิดแล้วมันเข้ามาไม่ได้
เออเรื่องแม่ง
หมายถึงขังตัวเองให้โดนตุ๊กตาสีอะไรนี้นะ
เหมือนมันเหมือนมันเอาศพใครมาฝังสักอย่างนี่แหละ
เห็ดเอ้ยเจอเห็ด
โอ้โห เฮีย เหตุ ทำ
อย่าบอกนะมันเอาชิ้นส่วนพวกนี้ชิ้นส่วนคนเลย
ไม่ไม่เห็ดเห็ดเห็ด
อ๋อเห็ด กูก็คุณนึกว่าชิ้นส่วน
เออไม่ใช่เห็ด
มีกุญแจไม่ใช่หรอไปไปอ๋อได้กุญแจแล้วไป
แล้วมันคือกุญแจอะไรอ่ะ
กูจะรู้ไหมล่ะมึงก็ไปดิ เดี๋ยวกูดู
เช็คตู้ก่อนว่ามันซ่อนได้ไหม
โหเนี่ยกุญแจเนี่ย
เออกูขออยู่ในห้องนี้นะกูปิดมันปิดประตูได้เฉยๆกูขออยู่ในห้องนี้
ไม่ต้องเอาไปด้วยกันไอ้เหี้ย
ว้า
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ป้า ป้าโอ้ยขาตีมาอยู่นี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย จ้องจ้องจ้องเลยจ้องเลยห้ามละสายตา
กูมองกูมองกูมองทางอื่น เฮ้ยมีตังค์หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดเก็บตังค์ก่อนแวะเก็บตังค์ก่อนอ๋อคุยได้เสร็จ ไอ้อ๋อ
ไม่ได้เก็บนะ
อ้าอ้าไอ้เหี้ยตัวอะไรกระเด็นมาเมื่อกี้
ไอ้สัส
เหี้ยตกใจหมดอะไรเฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วยกูไม่อยากอยู่คนเดียวกูกลัว
ไปละ
ไอ้โน่ไอ้โน่ไอ้โน่ไฟกระพริบโน่ไอ้โน่รอกูด้วย
มีป่าวะ
มันขยับเป้ามันขยับเป้า
ไอ้โน่ไม่รอกูเลยไอ้โน่ไอ้โน่ไอ้โน่ไอ้เพื่อนเหี้ย มึงนี่เป็นเพื่อนจริงๆเลยไอ้สัตว์อย่ายุ่งกู
ห้องนี้จริงด้วย
ทิ้งไอ้โน่แม่งเลยสัตว์ลาก่อนโน่
ห้องนี้จริงด้วยอะไรอยู่ห้องไหน เฮ้ยกูเปิดประตูไม่ได้
ไปเร็วไปเร็วทิ้งไอ้โน่เร็ว
ผีขาวไม่เอ็มเหรอ
แล้วเพื่อนเราไปไหนอะ เราไม่มีผู้หญิงใส่ชุดเดทเอ้ยประตูนี้ป่าวะเอออาจจะเป็นกุญแจ
เอ็มมัน เอ็มมันนี่ ปิดแม่งเลย
มานี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่มานี่ดิประตูอยู่นี่กูเจอแล้วเนี่ย
เปิดสีดอกจะปิดทำไมเร็วๆมันมีเวลาไฟดับด้วยเร็ว
ไปนู่นไป
ไฟกระพริบอะ มาเร็วเดี๋ยวกูปิดประตู
ประตูนี้บ้านลองเปิดดูไหม
กูมีอะไรเยอะ ใครมันจัดตุ๊กตาวะ
ไม่รู้
แต่นี่สวยขึ้นแล้ว
มองด้วยดิไอ้โน่ไม่มองไอ้เหี้ยนี่มอง อุ้ย
มันขยับ
โอ้โห โอ้โอ้ มองไว้นะจ๊ะ
มองมองมองกูมองไอ้กูปิดประตูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเงินเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เย็บผ้าเย็บผ้าเย็บผ้ามันเย็บผ้า
เหี้ย อย่าพาอย่าพากับเหี้ยอะไรสัตว์
เอาเงินเร็วๆ
ไม่มันเย็บคนด้วย
เอาเงินเร็วๆ
เอ้ยมึงเก็บตรงนี้ด้วยมันมีไข่ด้วยมันมีไข่
ระวังหุ่นมันขยับด้วยนะ
มองรอบๆมองรอบๆกูหน่อยดิมองรอบๆไอ้เหี้ยไม่หุ่นมันนอนนะ
ไอ้สองตัวเนี้ย
กูกูตุ๊กตุ๊กตุ๊กตาอยู่
ไอ้สองตัวนี้หุ่นขยับนะเว้ยระวังไว้
ไม่มันจะขยับห้อง
มึงมอง มองไว้กูมองไว้กูเขาบอกว่าอย่าอย่า
ไม่ใช่อ่ะ
เขาบอกว่าอย่าละสายตาจากมันมึงมองไว้กูมองไว้กูเก็บตังค์อยู่
อ่ะ กูเวลาสายตา
ไอ้กูเด็กมาม่ารอแล้ว
ไปเรา
โอ้ เด็กมามาก ไอ้เหี้ย กูเก็บผ้าละ
ไปจะ
เอากรรไกรไปตัดผี
เอาไอ้เหี้ยโน่ไม่มองล่ะ
มันจะขยับช่วงไปกับฟิล์มทรงนี่ทุ่มมันเฮ้ยไอ้ตัวเหี้ยนี่ทะลุได้ไอ้สัตว์ตัว
ก็มันเป็นผี
มันไม่ทะลุ
ไปไปไป
ตัวอื่นมันทะลุนี่
โอ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์มาไม่ให้สู้ไม่เสียง ไปเราออกไปจากบ้านอย่างเงี้ยประตูอ่ะมีประตูเราไปกันเถอะ
เร็ว เริ่มมาเริ่มมาแล้ว
เอา
ปิดพอทำไม
ใครปิดวะไปไปไปออกไปจากประตูออกไปออกจากบ้าน
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ไปดิไปดิ
ไอ้ไอ้ เร็วเร็วกูมองหลังให้อยู่กูมองหลังให้อยู่
มันล็อกมันล็อกไอ้เหี้ยมันล็อก
เจ็บ เปิดประตู
มาทางนี้สิ
เดี๋ยวกูปิดประตูนี้ให้ก่อนเดี๋ยวกันผีมา เฮ้ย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  เพื่อนเพื่อนเพื่อน ตุ๊กตาหาย มันขยับได้แล้ว มันมาแล้วเนี่ย
เอ้ยเอาแก้วไว้ก่อนเอาแก้วไว้
ไหนวะ
ไอ้ไอ้ตัวที่ใส่ชุดมันหายไปแล้ว เนี่ยเนี่ยตัวตัวนั่นน่ะมันมา
ชิบหายแล้วแปลว่าต้องมีเรื่องบรรลัยเกิดขึ้นแล้วต้องมีเรื่องสติ
เฮ้ยมีคนลนว่ะ
ไอ้เหี้ยตัวนี้มันย้ายตัวนี้มันย้ายที่ด้วย เย้ยมันมีที่แซ่
เฮ้ยมึงรอก่อนดิขออ่านก่อนได้ไหมคนดูจะได้ดูด้วยรอก่อนได้ไหม ไอ้กูอ่าน
แล้วกูแดกมาม่ารอแล้ว
เราไม่เห็นคุณเลยอย่าได้อย่า
มึง
อย่าได้ยินคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนครึ่งเวลา
นี่
เธอถูกล็อกและคุณอยู่ในห้องของคุณทำไมหยุดการหลีกเลี่ยงนี้แล้วไปโรงพยาบาล
ปิดประตูปิดประตูอ๋อปิดประตูเลย เย้ยเฮ้ยรอด ปิดประตูดิสิวะ
ไม่รู้ เราต้องกอกไอออตุ๊กตาเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันจะล่อตูดมึงให้หรอ
จะขัง เย้ยมีมารยาทปิดประตู
อย่าหันหลังไปใส่พวกเขา หันหลังใส่พวกเขา
อ่ะ มึงหันหลังไงอ่ะ
ฟัง
ตาย
แล้วก็กูไว้นะ
ไปสิเราหาอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีมีโน้ตมีกุญแจมีกุญแจอยู่ตรงนี้
เออเขาได้ก็หมดแล้วอันนั้นน่ะมึงมาช้าอันนั้นน่ะ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยกอกกูไว้มองตุ๊กตาด้วยดิไม่มองตุ๊กตาเลยไอ้โน่
ไม่มองไม่หรอก มันขยับมันขยับมันขยับ
เอาไอ้เหี้ยเดินชนกูเยอะ
มันดันกันหาแม่มึงเหรอมาเร็วเร็วเร็วปิดประตูเร็ว
มาทางนี้ดิอ๋อ
อะไรเขามาทางนี้กัน
มึงรู้ได้ไงล่ะว่าไปทางนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเดินมั่ว
เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงรู้แล้วไม่รู้แล้ว
ปิดประตูปิดประตูเลยเข้ามาปิดประตู
ไม่รู้แต่มึงเดินตามมันเนี่ยนะ
เออกูปิดเองละไอ้เหี้ย
เราต้องเราเป็นเพื่อนกันเราต้องเกาะกลุ่มเองดิ
เฮ้ยไอ้ห้องนี้มันขยับได้ เหี้ยมันมีเวลา
ออกไป
ไอ้เหี้ยทุกคนไม่ปิดประตูหมดเลย
หรือว่ากุญแจห้องนั้นวะ
ไม่รู้ไปดิเดินไปดิเออลองเดินไปดูไป
เดี๋ยวกูปิดประตูหลังให้
ไม่รู้ว่าตุ๊กตาที่นอนจะขึ้นมาเย็ดตูดกูเปล่า
กูไม่รู้แล้วกูปิดประตูเลยละ
ว้า ไม่ใช่
ตุ๊กตาตรงนี้มันหายไป
ไอ้กุญแจนี้ป่ะกุญแจนี้ป่ะกุญแจเนี้ยใครเก็บยัง
เก็บไปแล้ว
เก็บไปก่อนแล้วกัน
ขายไปแล้วด้วย
อย่าไปอยู่ใกล้ตุ๊กตาเลยเว้ย
มานี่หน่อยดิ เอาไอ้เหี้ยมึงวิ่งมึงไปไหนมึงไปด้วยกันดิรอก่อนดิ
ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันเนี่ยไม่รู้จะไปตัวเลย
ไอออย่าไปเดินตามไอ้ดำนั่นดิ
แต่ตัวเองทิ้งเลยเนาะตัวเอง ถึงตัวเองจะเป็นตากล้องก็เถอะ
เฮ้ยเราเดินเราเดินมาสำรวจตรงนี้ก่อนดีสำรวจตรงนี้ให้หมดก่อนเราค่อยไปตรงอื่นเข้าใจปะ
อ่างนี้
ทีละจุดทีละจุดอะทีละจุด
ก็กูสำรวจหมดแล้วอะ
อะไร จุดคิดมันหมด
กลัวยิ่งอยู่นาน ไอ้ตุ๊กตาในห้องนี้มันหาย มันหายไปไหน มันหายไปไหน
อ๋อ
ไม่รู้มึงถามมันดิ
ก็สำรวจอยู่ไง
รีบเดินรีบเดินรีบเดินตุ๊กตา
แม่ว่ามึงบอกให้สำรวจ
เฮ้ยกูเจอฟิวใช่ไหมต้องการมันตอนนี้ออกเว้ยเดี๋ยวไฟดับเราต้องหาฟิวเว้ยต้องหาฟิวไปใส่เว้ย อ๋อรู้แล้วเราไปชั้นใต้ดินไปชั้นใต้ดินกูว่าไปชั้นใต้ดินเว้ยไปชั้นใต้ดินกันไป
ใช่ แล้วมันมีประตูอะ
ไม่รู้
น่ะผีแม่งทะลุหัวอยู่เนี่ย
มองไว้นะมองไว้นะกูไม่ไว้ใจตัวนี้ ไอ้มองไว้ดิ
มองไว้กูมองกูมองอยู่กูมองอยู่ใช่ไม่รู้เหรอ
เฮ้ย มันวาร์ปได้มันวาร์ปได้ มันวาร์ปมาอยู่ตรงหน้ากู มองไว้นะไอ้ตัวนี้
ก็มีแค่เห็ดอะ
ไอ้ตัวนี้ขยับได้ไอ้โน่ไอ้ตัวนี้ขยับได้
ก็มีแค่เห็ดปะวะเนี่ยมีอะไร
ไม่รู้มัน
อื้ออื้อ เล่นหน่อย
มันขยับได้จริงเหรอโน่
จริงเหรอ
ไปเถอะ
งั้นก็
อ๋อให้เราไปเอาไปหารูปภาพไปหารูปภาพไปไปรูปภาพไป มองไอ้ตัวนี้ไว้นะกูไม่ไว้ใจตัวนี้
มองให้กูมองให้
ก็ใช่ไงเมื่อกี้มันขยับอยู่เนี่ย
ไปเลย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 
กูเห็นแผนที่แล้วเราต้องไปเราต้องไปที่ห้องนอนเว้ยไปที่ห้องนอน
วิ่ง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 
อย่าหันหลังดิโน่ เอาไอ้ไม่มีใครเปิดประตูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูว่ากูว่าเด็กเปิดประตูให้หน่อย
กูไม่ได้ผิดแล้วกัน
ไอ้หอก
บอกแค่นั้นแหละ
ชิบหายแล้ว หายแล้วชิบหายแล้ว
ปิดประตู ช่วย
ชิบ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 
กดกระโดดโน่โน่เดินเดินเออ ไอ้ชิกูขอโทษโน่
โอ้โอ เพิ่งสังเกตว่ะ
เกตอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ย แดงแป๊ดเลย
แล้ว ไออ
โอ้
อีกแล้ว
เธอมาจากไหน ไปห้องนอนไปห้องนอนมองมันไว้ด้วยนะกูไม่ไว้ใจ
บอกแล้วตัวนี้มันวาร์ปได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัสกูอยู่ต่อหน้ามันด้วย
เฮ้ย มากูดีมา
อ๋อมัน ไอ้เหี้ย
มันถือ
เมื่อกี้กูจูบตูดมาเลยเมื่อกี้
เอ๊ะหรือว่ากุญแจห้องนั้นวะ
มันถือสปาร์ต้าแล้วมึงมันถือสปาร์ต้า
ไม่ใช่
ระวัง ไอ้เหี้ยทุกตัวขยับหมดเลยเฮ้ย
เบดรูปมันชี้ไปเบดรูปมันบอกว่ามีรูป
เหี้ยกูไม่ไหวกูนอนแล้วตรงนี้เลย
ตัวนี้กูยังไม่อ่านเลย
กูว่ากูไม่ไหวแล้วกูแดกมาม่าแล้ว
และตอนนี้ลูกเกตเราเกตเรา นี้ไล่ออกฉันไปโปรดระวังตุ๊กตาเหล่านั้นโอเคกูรู้แล้ว
กูรู้อยู่
ทำไมกูยังไม่รู้
เฮ้ยมีมีตรงนี้ด้วยมีตรงนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อีกคนนึงแดกมาม่าเนี่ยรู้ว่าเพื่อนแบ่งหน่อย
ก็เนี่ย
เฮ้ย มีโน้ตตรงนี้ด้วย
ลง
นี่ไง
เฮ้ย ใครจับ มึงทำอะไร
นี่ไง
มึงทำอะไรอ่ะ
ตามกูมาตามกูมากูรู้ตามกูมาตามกูมาตามกูมากูรู้กูรู้ต้องทำไง
แล้วมันอยู่ไหนวะ
โน้ตตรงนี้น่ะอ่านยังอ่ะโน้ตตรงเครื่องเย็บผ้า
ตอน ไม่ตอนนี้ผีไล่ล่าได้แล้วกูว่าพวกมึงตามกูมากูรู้ฟิวอยู่ไหนกูไปเจอฟิวมาไกโน่ตามกูมากูมีฟิว เพราะฉะนั้นพวกมึงต้องมองตุ๊กตากูนะห้ามละสายตา ไอ้โน่มองตัวนี้โน่โอ้โหโน่ซ้ายมือแค่ซ้ายมือมึงยังไม่เห็นเลยมึงจะรอดไหมเนี่ยมองมานะมองทุกตัวเลย ไม่ไว้ใจตัวไหนทั้งนั้น
แล้วกูต้องไปทางไหนกูต้องไปทางไหนกูต้อง
ใครปิดประตูไว้เหี้ย เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเปิดดีวะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเฮ้ยกูละสายตาแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
อ๋อตายเหรอ
ไม่ใช่ ผีมันคลานอ่ะชั้นใต้ดินอ่ะ
จริงดิ
เอาจริง
เออโคตรน่ากลัวเลยไม่ได้น่ากลัวจะตกใจ
โอ้ ไอ้เหี้ย แล้วมึงตายยังอ่ะ
ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่หน้าห้องชั้นใต้ดินนั่นแหละ
โอ้โหผีมันค้าง
แต่กูไม่ลงไปแล้วนะกูบอกแค่นั้นแหละ
กูไปเอาไฟฟิวก่อนฟิวอยู่นี่ตามกูมาดิเอาไม่มีใครตามกูมาเลยกูอยู่คนเดียว เฮ้ยโน่
อ๋อ
โน่มองหลังให้กูนะเพื่อนมองหลังให้กูนะ
มองอยู่มองอยู่
โอ้โหมันให้ตรวจสอบก่อนมันให้กูหยิบฟิวไปก่อนไม่ได้หรือไงวะไอ้เหี้ยฟิวอยู่เนี่ยมึงดูดิฟิวอยู่เนี่ยโอ้มันให้กูหยิบฟิวไปก่อนไม่ได้ตอนนี้โอเคไปไป
นี่
เราได้จะต้องไปใช้ใต้ดินว่ะ ไอออสอยู่ไหนอะ
เออเลยเลย
โอ้ พระเจ้าช่วย
กูนำเอง
ไปลงไป
เอาไม่ต้องแล้วมันนำแล้ว
ลงลงมาดิลงมาดิก็ลงลงไม่ดิไม่ลงกันล่ะ ไม่ลงกันล่ะ
สแกนสแกนมันจะมันเดินมามันเดินมามันคาน โอเคโอเคลงลงลงเมื่อกี้มันแค่จำ
มองไว้กูนะ
นำนำโอเคกูนำตรงนี้มันหายไป
เออกูรู้มองหลังกันด้วยดิอ๋อไม่ลงมาช่วยเลยโอ้ my god
มันขยับเหรอ
มันวาร์ปมา
นี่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  เดี๋ยวกูมองหลังให้กูมองหลังให้กูมองหลังให้ มันขยับมันขยับ
โอ้
ไปกับพี่กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นมันมันขยับได้
หาฟิวกูบอกแล้วต้องหาฟิว กูบอกแล้วต้องไม่หาฟิวไปเอาฟิวไปเอาฟิว
กูจ้องมัน ถ้ากูไม่จ้องตอนไฟดับ เมื่อกี้ไฟมันกระพริบแล้วมันขยับ
มองไว้ด้วยนะหันหลังอะตอนหันหลังไปมองด้วยอ๋อมองตัวนี้หน่อยอ๋อมองตัวนี้หน่อยอ๋อมองตัวนี้หน่อย โอเคเยี่ยมเลยอ๋อเราจะติดอันนี้
กูไว้ใจตัวนี้ว่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมดกูมองทางให้โอเคไป ตามมาตามมากูรู้ฟิวอยู่ไหนตามมา
ตามอยู่ตามอยู่ตอน
ไม่ใช่ทางนี้
ตอนนี้กูอยู่หลังสุด
ทางไหนวะทางนู้นทางนู้น
ตามอยู่ทางนู้นทางนู้นทางนู้น กูดูว่าจะไปเอาอย่างอื่น
กูได้เสียงคนเดินกูได้เสียงคนเดิน
แต่ว่ากูไม่ใช่คนไง
ไม่ตัวอื่นเดินนะไม่ใช่กลุ่มเราอะเปลี่ยนฟิลไปไปโอ้ลองกลับไปห้องชั้นใต้ดินว่ะไปไป ชั้นใต้ดิน
มันอาจจะขยับได้ตอนนี้เลยก็ได้นะ
โอ้ my god
ไป
อืม
มองมองกูมองกูมอง
มอง
มองให้มองให้
มันลอยตัวขนาดนี้มันเป็นยิมนาสติกเปล่าวะ
มองให้อยู่มองให้อยู่
ไอ้พวก
กูไว้ใจตัวนี้เสร็จแล้ว ขำหามี่มึงเหรอ เฮ้ยไม่มีใครมองเพื่อน เพื่อนตาย ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยตะ
เพื่อนเราตายไหม
อ๋อเปลี่ยนฟิวดิอ๋อเปลี่ยนฟิว
เปลี่ยนไงอะไม่มีฟิล
กูน่าจะ
เอา ไม่ใช่
โอเค ใช่แล้ว
ไม่มีตัวมา เอาเพื่อนไม่ตายเฉย นะ เออยังไม่ได้ภาพเดี๋ยวเป็นภาพ
โอ้ my god อ้าว ยี่มันมาจากไหนอะ
อะไร
อยู่ดีมีตุ๊กตาวะเฮ้ยรอกูด้วยดิรอกูด้วย
ไม่ กูอยู่นี่เลยนะเอ้ยเดี๋ยวกูพับผ้าก่อนนะแม่
โอ้โหพับผ้าไอ้โน่กูโชคดีนะเพื่อนไอ้ออรอด้วยออรอกูด้วย
เอาชิบหายกูอยู่ชั้นใต้ดิน
อ่า
เออมึงอยากอยู่ไม่ใช่เหรอไอ้มึงบอกว่าปิดประตูได้
ไม่กูพับผ้า
ไอ้เพื่อนเหี้ย
เฮ้ยแม่กูบอก โชคดีนะเพื่อนรักไม่เป็นไรนะเพื่อนรัก โชคดีเพื่อนโชคดี
เรา เราเสียตาไปสองอันว่ะ
อะไรนะ
กูบอกว่าเราเสียตาเราเสียตาไปสองอันตาตา
ตา ตาตาตากู
ค้นหารหัสลองค้นหารหัสดู
อุ้ยเงิน
ไอ้เหี้ยมึงยังห่วงเงินอีกเหรอเนี่ย
ไอ้กูตาย กูตอแหลไม่ต้องชูหรอก
ไปอ๋อ
ยังไม่ตาย
ลองเดินสำรวจดูให้กระจายตัวกูว่าเราไม่รอดแน่นอน แต่กระจายกันเลย ก็กุมกันไว้
แต่กูว่าภาพกูอยู่ชั้นใต้ดินตลอดเนี่ย
โอเคเพื่อน ถ้ามึงเดินขึ้น
มาขยับ
มึงเดินขึ้นมาได้มึงก็เดินขึ้นมาเลยเพื่อน
รหัสอะไรวะ
ไม่รู้สุ่มไหมเนี่ยเราสุ่มตามเลขเนี่ยเลขเงินที่เราได้มาสามห้าสี่สามซะ ไม่มีเสียงอะไรกรีดวะ สามห้าสี่สามห้ามั้งลองกดดู
แป๊บนึง
มีรหัสไหมน้อง ไม่น่าจะมี
โอ้ยอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย นี่ตรงนั้นมีรหัสเปล่าวะกูอยากไปนะ เอาไปก็ไปวะ
เดี๋ยวกูดูให้ว่าชั้นใต้ดินมีรหัสไหม
ขอบใจเพื่อน
โอ้ยแหลกแหลก
เดินทีละก้าวอ่ะ
เสียงตัวอะไรมันเดินต๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กวะไอ้เหี้ย
ไอ้ที่มีตุ๊กตาตัวเล็กด้วย
เดี๋ยวกูลงไปไอ้โน่พับผ้าเสร็จยังโน่
ยังยังป้ามีเบอร์เลยเพื่อน แล้วตอนนี้กูขยับไม่ได้กูเลย ทิ้งโทรศัพท์ไปนานแหลกเลย
เหี้ย คนใกล้โทรศัพท์มึงวะ
เฮ้ยก็เจอกุญแจ
กุญแจอะไร
กุญแจเซฟ
มันเขียนอ่ะมันเขียนว่ากุญแจเซฟอ่ะ
เออเออ
มันไปดิลุยดิมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ในในห้องนอน
เฮ้ย กูดูชั้นใต้ดินมันมีแผนที่ที่ชี้อะไรไม่รู้แต่เป็นภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออก
นี่ไงจริงด้วยโอ้โห นี่เงินเหลืออะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวกูส่งส่งแผนที่ไปให้มันมีเหมือนชี้อะไรแล้วเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อดูอ๋อดูอ๋อดูหลังให้หน่อยดิ
เจมส์เจมส์ไม่กินกูไหม เจมส์
ได้ยินได้ยินเก็บเงินอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยว
เอาเงินก้อนใหญ่เลยนะเว้ย
ส่ง แผนมันมีแผนที่และอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษด้วย
โอ้ยเหี้ยเรามีแบบหลักล้านเรามีเงินหาทางออกทางออก
อ่ะ ก็มีแค่ทางเดียวแหละ
ไปจริงไอ้โน่
ไม่ได้ว่ะ อ่ะ
มานี่ก่อนมาหากูก่อนกูรู้กูรู้มานี่ก่อนมานี่ก่อนกูว่าอันเนี้ยอาจจะมีสำคัญสำคัญ มันบอกว่าเหมือนขึ้นบนเอ้ยเหี้ยอะไรวะขึ้นบันไดอะไรสักอย่างนี่แหละแล้ว
อืม
basement โอเคกูรู้ละไปไปตามมาตามมา
อืมเจมส์เจมส์เอากูส่งรูปไป แต่ใต้ดินมันมีอะไร
อ๋ออ๋อมึงอย่าดูกูดิดูดูให้กูนะดูให้กู อีนางแดง
มันเป็นรูปอะไรไม่รู้มันมีแผนที่แล้วก็ชี้เป็นภาษาอังกฤษ
อันนั้นเราไปแล้วเราไปแล้วห้องใต้ดินดูแผนที่ไปแล้ว
อ๋อ โอเคกูเลยไม่เยอะ
เหมือนเพื่อนมันรู้ทาง เพื่อนกำลังจะพาเราออกโอ้ยแต่เกมนี้น่ากลัวจริงว่ะบรรยากาศมันแบบมันกดดันอะมันไม่เน้นให้เราวิ่งหนีผีอะเฮ้ยจริงด้วยมีห้องลับเพื่อนมันรู้ทาง ไอ้โน่ โน่ ห้องลับ
กูไปไม่ได้กูต้องพับผ้าเพื่อน
มึงเดินมาเรื่อยๆมึงเดินมาดีเดินมาทางตามทางมาไปทางตรง
ผีผีว้าผีว้าว้า
มึงก็เดินมาดิโน่เดินมาเลยกูมองให้
ไม่เจอ
โอ้ยเหี้ยละอันนี้
เรียบร้อยมัน
เจอ
ไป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 
วิ่ง วิ่งเลยมันมันไม่หยุดมันมองมันก็ไม่หยุดให้มันเป็นคนวิ่งเลย
ซ้ายวิ่งยังไงอะ
เดินยังไงก็ทันมันมีคัดซีนอย่างนี้ให้อยู่แล้ว
ความเร็วการเดินพวกกูแม่งเร็วจัดไอออมมาปะ
เถาล้านปี
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรลุ้นอะแล้วกูเห็นผีแล้วโคตรคานอะ ไอออมไอ้กูไปอีกทางนึงออ
มันน่ากลัวแล้ว
เอออะไรพอตัด
เออ
กูนักมั่วในตำนานในสัตว์กูจำได้ นี่ไงกูมั่วจนเจอทางออก เจอทางออกแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยลาก่อนเพื่อน
เกียร์สปีดอัลฟาไปแล้วกู
โอ้เราจบแล้ว
ไว้เจอกันเพื่อน
น่ากลัวจริงว่ะไอ้แมปนี้น่ากลัวจริงทำดีเขาทำดีนะคนดูยีด้วยคนพบวิธีออกแล้วรวยแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้คุณไม่เคยบุกเข้าไปในบ้านของคนอื่นอีกครั้งจบลง
ยกเว้นแมปขึ้นบันได
นั้นสำหรับเกมนี้นะครับ สำหรับเกม Creepy Short Creepy Short Story นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากให้ผมมาเล่นต่อนะครับแบบเล่นแบบโหมดอื่นต่อก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้ายอดวิวกับยอดไลค์แล้วก็ยอด subscribe ถ้ายอดวิวกับยอดไลค์ดีนะครับ ผมจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกรอบ นั้นผมก็ผมสามคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับกับผู้ร่วมทางอีกหนึ่งคนบ๊ายบาย